แต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใด โย่อยากใจที่น้องเขาลองหา ว่าแต่ผู้สาวเจ้านั้นชื่ออะไรยาวยงหัวยาวไกลคือน้องในคงมาหอมา น้องสาว
ได้ยินนะ โอเค ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว มันมันมันตัวอะไร เออ เดี๋ยวเดินเดินเดินไปบวกเลยเดินไปบวกเลย เดินบวกเลยเดินไปต่อยเลยไปเลยไปเลยไปเลยอย่าไปกลัว โอ้มันแค่ซอมบี้มันแค่ซอมบี้ มันต่อยต่อยต่อยมันเลยต่อยมันเลยต่อยมันเลย ไปเลยซัดหน้าเลยซัดหน้าเลยไปเลยไปเลย ตำปากมันตำปากมัน โดนแล้วโดนแล้ววิ่ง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 นี่ครับวิ่งนี่ครับ วิ่งย่างย่างเลยย่างเลยย่างคานเนี่ยนะโอ้ ว้าว
เฮ้ย เขาให้ล็อกรหัสอ่ะถ้าเราเข้าไปจริงๆนี่เราไม่มีโทรศัพท์นะเนี่ยอ้าวโกงเหรอ
ก็ใช้หลักการให้มันเป็นประโยชน์
อ๋อคือมีประโยชน์แล้วเขาให้ทำอะไรอ่ะ
หนึ่งเก้าสองวะ
สองเก้าแปดมั้งเดี๋ยวพี่กดให้
อะไรมันกด
อ๋อเราสติสติแล้วอันนี้ศูนย์ศูนย์เจ็ดมั้งถ้าพี่จำจำไม่ผิดพี่คนสร้างเกมเองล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 องดูศูนย์ศูนย์เจ็ด
จริงปะเนี่ย
เออศูนย์ศูนย์เจ็ดเอาลองลองดูลองดูจริงจริงศูนย์ศูนย์เจ็ดเออลองดูเออศูนย์ศูนย์เจ็ด
เนี่ย
อ๋อพี่สร้างผิดคนละเกมมั้งตัวดีตัวดีตัวดี
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ จากโรงเรียนเลยนะคะลูก
มาจากโรงเรียนสตรีนนทบุรี
สตรีนนทบุรีวันนี้ได้เป็นไงบ้างที่เข้ามาดูห้องสตูดิโอ
รู้สึกว่ามันสวยดีค่ะแบบห้องใหญ่แบบได้ดูอะไรต่างๆนานาเยอะ
ได้ดูอะไรต่างๆนานาอันนี้ลูก ชื่ออะไรลูก
ชื่อโฟกัสค่ะ
อะไรนะคะ
ชื่อโฟกัสค่ะ
โฟกัสนะคะเป็นไงบ้างสำหรับห้องนี้
ก็สวยดีค่ะชอบ
สวยดีนะ แล้วหนูชื่ออะไรนะ
ไตเติ้ลค่ะ
ไตเติ้ลโอเคกันแล้วหนูชื่ออะไรลูก
อ๋อผมชื่อบอลครับผม
ชื่อบอลมาจากโรงเรียน
อ๋อผมอยู่ SBAC อยู่แล้วครับผม
เหรอนึกว่าโอ้ยนึกว่ามาจากสตรีนนทบุรีอ่ะมีอะไรจะถามน้องไหม
ไม่ทราบว่า มีมีแฟนกันยังครับเนี่ย
ยังค่ะ
อะไรนะคะถามว่าอะไรนะคะ
ถามว่าน้องๆมีแฟนกันหรือยังครับ
แล้วตอบความจริง
ยังค่ะ
แล้วเอาไหมแบบนี้เอาไหม
ยังค่ะ
ไม่เอา ผมไม่เอา
มีคนโดเนทมาว่าพี่บอลมุ่งหรือเปล่าครับ
อ๋อผมพี่พี่ไม่มุ่งครับพี่ตามตามจริงครับ
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า กลัวเพื่อนพี่เดี๋ยวพี่เป็นหน้าเพื่อนให้
อืมจุ๊บ
เอาจานไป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 เอ้า ละละยะ ทำอะไรอ่ะ
ถามเลย
เราอะไรอ่ะ
พับเครื่องดื่มค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อป่าน
เมจิค่ะ
องฟองชื่อฟ้าค่ะ
จะถามว่าสเปคเราเป็นคนยังไงเอางี้มีแฟนยัง
ยังไม่มี
อ่าชอบคนไทยๆยังไง
น่ารักค่ะ
น่ารักพี่เป็นให้ได้นะ
ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะ
เขาเขาไม่ชอบพี่อ่ะ
หนูก็ไม่ชอบพี่ค่ะ
น้องชื่ออะไรนะ
ชื่อใหม่ค่ะ
ชื่อใหม่นะพี่ขอถามหน่อยสเปคไทยเราเป็นยังไง อ่ะเอางี้มีแฟนหรือยัง
ไม่มี
สเปคเราเป็นยังไง
เรียนเก่งค่ะ
อ๋อพี่เป็นให้ได้นะ
โอ้ย งั้นหนูไม่สวยแหละ
ชอบพี่ยัง <laughs> กูอกหักแล้ว